กับสวัสดีนะครับเพื่อนๆนะครับเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับที่เข้ามารับชมกันนะครับภาพชัดเสียงชัดกดหนึ่งให้หน่อยนะครับภาพชัดเสียงชัดกดหนึ่งให้หน่อยแอดมินเป็นยังไงบ้างครับทั้งสองช่องทางนะครับวันนี้นะครับมาในช่วงเย็นๆนะครับสักประมาณ ยี่สิบนาทีนะครับมาอัปเดตนะครับรถไถมือสองและอุปกรณ์ ต่อพ่วงนะครับทางเกษตรต่างๆให้กับเพื่อน เอฟ ซี ได้ชมกันขอบคุณนะครับขอบคุณสำหรับหัวใจนะครับขอบคุณสำหรับเคาะจอเคาะใจให้นะครับภาพชัดเสียงชัดกดหนึ่งให้ด้วยนะครับวันนี้ขอ อัปเกรดนะครับขออัปเดตนะครับอัปเดตสัญญาณก่อนนะครับขออัปเดตสัญญาณก่อนนะครับเผื่อเพื่อนๆท่านใดที่มองหานะครับรถไถมือสองหรือ หรือรถเกี่ยวนะครับอยู่นะครับอ่า ร้านของเราก็มีรถหลายรุ่นหลายคันนะครับวันนี้ก็อยู่กับพี่นาทีนะครับแอดมินภาพชัดหรือเปล่าครับวันนี้นะครับทดสอบทดสอบระบบ Wi-Fi ก่อนนะครับทดสอบระบบ Wi-Fi ก่อนนะครับใครที่อยากได้รถไว้ใช้งานนะครับโทรติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับที่ร้านณัฐแทรกเตอร์นะครับวันนี้ก็ช่วงเย็นๆนะครับช่วงเย็นๆนะครับใครสนใจรถรุ่นไหนอ่ะมาดูยันมาก่อนยันมาห้าสิบเอ็ดแรงม้าตัวนี้นะครับ อ่า TikTok โอเคนะครับขอสัญญาณทางบ้านแดงหน่อยครับ เอฟ ซี ทางบ้านแดงนะครับภาพชัดเสียงชัดกดหนึ่งให้ด้วยนะครับ อ่าตัวนี้สวยๆนะครับตัวนี้สวยๆนะครับเพิ่ง เป็นรถเดิมๆนะครับเดี๋ยวผมเก็บงานให้นะครับคันนี้ถ้าเป็นราคาตามสภาพนะครับก็จะอยู่ที่สองเก้าเก้านะครับเป็นยันมา ครับสองเพลาโฟร์วิวขับเคลื่อนสี่ล้อครับสวยๆเลยโอ้ ขอบคุณสำหรับของขวัญครับมาแล้วสิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้านาทีขอบคุณของขวัญกันลูกสิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดโอ้โหส่งรัวๆเลยนะครับขอบคุณมากๆนะครับสำหรับของขวัญขอบคุณมากๆเลยนะครับมายี่สิบเก้าเลยครับรอบนี้นะครับขอบคุณสำหรับของขวัญนะครับที่มอบให้นะครับตัวนี้นะครับเป็นยันมานะครับ อี เอฟ ห้าหนึ่งสี่นะครับห้าสิบเอ็ดแรงม้านะครับอ่ะเข้าจอดเลยลูกไปฮิปโปอีกหนึ่งตัวขอบคุณมากครับขอบคุณมากนะครับ สองเก้าเก้าครับสองเก้าเก้านะครับเล่มทะเบียนเอกสารชุดโอนครบนะครับเป็นรถจดทะเบียนปีสองพันห้าร้อยหกสิบสองนะครับนะ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆท่านนะครับลูกค้าท่านใดที่มองหารถไถมือสองหรืออุปกรณ์ต่อพ่วงต่างๆนะครับโทรติดต่อสอบถามมาได้นะครับมาดูรถดาวกันบ้างนะครับตัวนี้จะเป็นโซนเงินดาวนะครับเงินดาวก็คือนะครับซื้อผ่อนได้หกปีครับอ่าผ่อนนานสูงสุดหกปีได้ด้านหน้าได้ผานพวนครับคันนี้ก็เพิ่งเช็คสภาพเสร็จนะสวยๆนะครับ สวยๆเลยนะครับ อ่าสวัสดีพี่ระเบียบนะครับอ่าขอคอ คอแต่งวัยรุ่น อ่านะครับขอบคุณนะครับเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับสี่สิบห้าไม่มีเลยครับสี่สิบห้าไม่มีเลยนะครับมาดูยันมานะครับ อ่า วาย เอ็ม สามห้าเจ็ด เอ นะครับห้าสิบเจ็ดแรงม้า อ่าตัวนี้จะเป็นเครื่องยนต์ขนาดสี่สูบนะครับ Direct Injection ครับสองเพลา โฟร์ wheel ครับตัวนี้วางดาวเพียง สี่แสนเก้าหมื่น นะครับตกผ่อนปีละ ห้าหมื่นแปดพัน นะครับตัวนี้ ส่งหกปีนะครับงวดย่อยเดือนละ สองพัน นะครับอ่าผ่อนผ่านสินเชื่อของยันม่านะครับตัวนี้ส่งงวดเป็นรายปีเด้อนะครับผู้ใดสนใจนะครับอยากได้รถไถมือสองนะครับ เอ็ม หกศูนย์สี่ศูนย์ ไม่มีเลยครับ เอ็ม หกศูนย์สี่ศูนย์ ไม่มีนะครับ ขอดูสี่เจ็ดน้อยได้ครับสี่เจ็ดเดี๋ยวจัดให้นะครับอ่ะสวยๆนะครับตัวนี้วางดาวเพียง สี่หมื่นเก้าพัน นะครับลดได้เลยนะครับรถปีหกสี่ครับอ่า รถปีหกสี่ครับสภาพสวยๆนะครับมีกองเปียกให้ด้วยนะครับมีกองเปียกให้ด้วยนะครับสวยๆขอบคุณสำหรับของขวัญครับมาลุ้นของขวัญนะครับอ่ะไปเข้าจอดลูกเดี๋ยวไปดูสี่สิบเจ็ดนะครับเดี๋ยวพาไปชมสี่สิบเจ็ดนะครับ ใครเข้ามาแล้วนะครับฝากเคาะจอเคาะใจให้ด้วยนะครับใครเข้ามาแล้วฝากเคาะจอเคาะใจให้ด้วยนะใครที่สนใจอยากได้รถไถมือสองหรืออุปกรณ์ต่อพ่วงนะครับพิมพ์คอมเมนต์ทักทายสอบถามมาได้เลยนะครับพิมพ์คอมเมนต์ทักทายสอบถามมาได้เลย วันนี้ซื้อโปรเน็ต เน็ตเน็ตยี่สิบกิก แบบ แบบกระฉูดกระฉาดมากดูไปลองดูว่าภาพชัดมากเลยนะครับชัดไหมแอดแอดแอดมินชัดชัดดีหรือเปล่าอันอันลองเปิดเบิ่งดูว่าชัดคักว่า กล้องหลักเปิดดูใน TikTok ดูหน่อยนะครับว่าภาพมันใสดีไหมนะครับมาดูสี่สิบเจ็ดครับมาดูสี่สิบเจ็ดวันนี้มีรถเข้าใหม่ด้วยนะครับวันนี้มีรถเข้าใหม่สวยๆ นะครับเป็นโซลิด อันไปบอกสร้างเอาโซลิดมาจอดทั้งไหนไอ้นะ ไปเอารถเก้าสิบแรงมาจอดทั้งไหนไอ้นะนะครับ ภาพใสชัดเจนมากนะครับอ่าภาพใสชัดเจนมากนะครับขอบคุณนะครับใครที่สนใจก็มาดูช่วงเย็นๆได้อีกนะครับเราก็จะไลฟ์ตั้งแต่หนึ่งทุ่มครึ่งนะครับไปถึงสองทุ่มครึ่งโดยประมาณนะครับก็ภาพนะครับถ้าสัญญาณมันไม่ดีนะครับ เอ ไอ มันก็ปิดการมองเห็นนะครับเพราะว่าช่วงนี้สัญญาณนะครับมันขมุกขมัวนะครับก็แก้ไขเรียบร้อยนะครับชัดเจนนะครับอ่า มาดูสี่สิบเจ็ดแรงม้านะครับตัวนี้เป็นตัว ดี ที นะครับแต่ติดสติกเกอร์เป็น เอส พี นะครับเป็นตัว ดี ที แต่ว่าติดสติกเกอร์เป็น เอส พี นะครับ สามแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน นะครับเนี่ยพามาดูรถสวยๆครับ อ่าซื้อกับเราไปไม่ต้องได้ซ่อมได้ทำอะไรแล้วนะครับก็คือเช็คสภาพให้พร้อมใช้นะครับมือสองแต่ว่าได้แบบว่าสภาพเหมือนใหม่เลยนะครับมือสองแบบว่าได้สภาพเหมือนใหม่เลยนะครับตัวนี้ได้หน้ากากได้ท่อซิ่งครบนะครับ ฝาใสสีสวยครับอุปกรณ์ได้สองชิ้นนะครับอุปกรณ์จะได้สองชิ้นนะครับด้านหน้าแล้วก็จะเป็นผานอวนนะครับเป็น สี่เจ็ดศูนย์แปด ดี ที นะครับเสากลมนะครับตัวนี้รถปีห้าสี่ครับ สวยๆเลยนะครับ อ่า เดี๋ยวพามาดูตัวแรงข้างๆกันครับ สามหก เอส พี นะครับ ตัว สามหก เอส พี เพื่อนๆก็ถามหาเยอะนะครับรถเกี่ยวเราก็มีนะรถเกี่ยวอุปกรณ์ต่อพ่วงก็มีหลากหลายรุ่นนะครับอ่ารถเกี่ยวก็จะมีแต่เจ็ดสิบ ครับนะครับ เอส พี กันบ้างนะครับเป็นเครื่องยนต์ขนาดสามสูบ Direct นะครับสามหก เอส พี นะครับนี้ก็น่าใช้เป็นรุ่นนิยมใช้รุ่นที่น่าจับจองอีกหนึ่งรุ่นนะครับตัวนี้นะครับ อ่าสวยๆพร้อมใช้งานครับเช็คเก็บงานเก็บสีปรับสภาพให้นะครับราคาก็ถือว่าไม่แรงนะครับ สองแสนเก้าหมื่นห้าพัน นะครับ สองแสนเก้าหมื่นห้าพัน เล่มทะเบียนชุดโอนครบอ่าบิดกุญแจบ่อยๆลูกปิดปิดไฟด้วยปิดสวิตช์ไฟก่อนอ่า อ่าได้แล้วสวิตช์คุณกุญแจเป็นกับสวิตช์กุญแจอ่าโอเคเซ็นเซอร์เกียร์ สามหกศูนย์แปด เอส พี นะครับอ่าตัวนี้นะครับ สามสูบครับสามสูบสองเพลาโฟวิวครับขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับ แปดเกียร์เดินหน้าแปดเกียร์ถอยครับอ่า อ่า เหยียบทีหนึ่ง เหยียบทีหนึ่งพอค่าแสบแก้วหูเลยพี่น้องนะครับ โอเคลูก อ่าเหยียบทีหนึ่งพ่อค้าแสบแก้วหูเลยนะครับอ่าตัวนี้สวยๆนะครับ ทำยังไงท่อถึงลั่นครับอ่าใส่ท่อครับเนี่ยเป็นท่อพักนะครับท่อพักนอกตัวนะครับร้านอยู่ที่อำเภอวังสามหมอครับจังหวัดอุดรธานีครับตัวนี้สองเก้าห้าครับสองแสนเก้าหมื่นห้าพันเด้อ นะครับเล่มทะเบียนเอกสารชุดโอนพร้อมครับตัวนี้นะสภาพสวยๆเลย นะครับเป็นสามสิบหก เอส พี ครับเครื่องยนต์เป็นสามสูบไดเรกนะครับมีหลายคันครับรถที่ร้านนะครับใครอยากได้สี่สิบอยากได้ห้าสิบอยากได้อีสกินะครับมาเลยนะครับทุกคันนะครับเป็นเงินสดเท่านั้นนะครับแล้วก็สามารถออกผ่านธกสได้จะไม่มีผ่อนไม่มีดาวนะครับ นะเกี่ยรถหลายคันพี่น้องนะครับสาม คัน เอฟ ซี อยากได้ถูกนะครับอยากได้ราคาถูกลงนะครับก็เอาเป็นตัว ดี ที ไปครับราคาที่ สองแสนเจ็ดหมื่น นะครับหรือว่าอยากได้เป็นสามสิบสองราคาย่อมๆก็มีสามสี่ ดี ไอ เนี่ยครับนี่ตัวนี้นะครับราคา สองแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน ครับตัวนี้สวยๆอีกหนึ่งคัน นะครับ ต้องจองก่อนไหมครับพี่ต้องจองก่อนครับต้องต้องจองก่อนนะครับจะจบจบออนไลน์นะครับก็ต้องมัดจำนะครับมัดจำหนึ่งหมื่นนะครับเหมือนคันนั้นครับ อ่าเหมือนเหมือนคันนั้นครับรถตักลูกค้าไม่ได้มาดูรถครับนะจะไปส่งแล้วที่ด่านขุนทดนะครับอยู่บนรถสไลด์แล้วนะครับเป็นสี่สิบห้า สี่สิบห้า ดี ไอ นะครับพี่สมศักดิ์เห็นเห็นทักเห็นทักผมเข้ามาอยู่นะครับเห็นทักผมเข้ามาอยู่ถามสามสี่ ดี ไอ ก็เนี่ยครับเนี่ยสวยๆเลยพี่นะครับสติกเกอร์ติดครบ รถพร้อมส่งได้เลยนะตัวนี้ได้อุปกรณ์สองชิ้นนะครับ สองแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน ห้าเจ็ดศูนย์สองมีครับห้าเจ็ดศูนย์สองมีเดี๋ยวรอสักครู่นะครับ อ่าสองเพลาโฟวิวขับเคลื่อนสี่ล้อครับพี่ติดต่อสอบถามมาทางบ้านเขียวก็ได้นะนี่อ่าทักมาทางบ้านเขียวผมเลยก็ได้นะครับอ่า สวยๆครับอ่านี่ เป็นตัว ดี ไอ นะครับรุ่นนี้จะเป็นคอดำนะครับ ดี ไอ นะครับมันเป็นเครื่องของสามสิบหกแรงแล้วนะรุ่นนี้นะครับอยู่อำเภอวังสามหมอครับพี่อำเภอวังสามหมอนะครับจังหวัดอุดรธานีนะครับ ฮะ YouTube ภาพบ่ได้อืม อ่า YouTube ภาพไม่ค่อยชัดอ่า โอเค นะครับอ่า ก็สงสัยสัญญาณมันจะดึงกัน อ๋อ อ่าเซลอันเซลอันมานี่หน่อยเซลอันมานี่ก่อนนะครับ สัญญาณมันไปจับของอันอื่นนะครับเซลอันมานี่หน่อยเร็ว เซลอันมานี่ก่อนนะครับ อ่ะตัวนี้สองแสนหนึ่งหมื่นห้าพันนะครับสองแสนหนึ่งหมื่นห้าพันมานี่ก่อนอ่าสองแสนหนึ่งหมื่นห้าพันเล่มทะเบียนเอกสารชุดโอนครบนะครับ เดี๋ยวมาดู มาดูตัว สามหกมาดูตัวสามหกอ่ามาดูตัวสามหกอ่ะพี่นาทีขับสามหกสองแสนเจ็ดหน่อยลูกมาขับสามหกสองแสนเจ็ดหน่อยมาจับกล้องให้ซื้อๆนี่แหม อ่า มันจับเป็นสัญญาณ Wi-Fi ตัวอื่นนะครับเดี๋ยวช่องทาง YouTube รอสักครู่นะครับเดี๋ยวผมแก้ไขสัญญาณให้รอสักครู่นะครับ อืม ให้มาจับโทรศัพท์ให้ซื้อๆสิเปลี่ยน Wi-Fi ซื้อๆ เออ อ่ะ อ้าวจับนะครับจับกล้องไว้นี่อ่าจับกล้องดูพี่นาที อ่า ตัวนี้สองแสนเจ็ดนะครับสองแสนเจ็ดนะอ่าบ่ต้องไปไกลยืนอยู่นี่ละอ่าคือเรา เขาจับอันสัญสัญญาณดีๆให้มันก็บ่บ่อันนี้ดอกเออบ่มัก อ่า อ่า มาแล้วครับภาพชัดหรือยังเอ่ย ภาพชัดเสียงชัดหรือยังครับอ่าสวัสดีเพื่อนๆนะครับทุกๆท่านนะครับที่เข้ามารับชมด้วยนะครับ อ่ะไปดูช่องทาง YouTube ใหม่ช่องทาง YouTube เป็นยังไงบ้างสัญญาณภาพสัญญาณเสียงเป็นยังไงบ้าง ตัวนี้สองแสนเจ็ดนะครับสองแสนเจ็ดเด้อ นะครับ สองแสนเจ็ดเล่มทะเบียนเอกสารชุดโอนครบพร้อมเลยนะครับครบพร้อมเลยนะครับตัวนี้นะถือว่าเป็นรถที่น่าใช้นะครับอ่าแล้วก็ได้อุปกรณ์สองชิ้นนะครับใครได้ไปก็พร้อมลุยแบบพร้อมลุยแบบหล่อๆนะครับพร้อมลุยแบบหล่อๆเลยนะครับตัวนี้เป็นสามหกตัว ดี ที นะครับรถปีห้าสี่ตรงนี้มันจะเป็นคราบคราบสนิมเฉยๆนะครับเดี๋ยวล้างออกให้ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ชั่วโมงการทำงานครับ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ชั่วโมงการทำงาน นะครับวันนี้ผมมีรถมาใหม่ด้วยนะครับวันนี้มีรถมาใหม่มีรถเข้าใหม่ด้วยนะครับอ่ะมาดูสามสิบหกท่อลั่นๆอ่ะพี่นาทีเอาตัวนี้ลูก สองแสนแปด นะครับเผื่อลูกค้ามองหารถขนาดสามสูบอยู่นะครับอ่ะ อ่ะภาพโอเคแล้วนะครับอ่ะ ใสแล้วใช่ไหมครับภาพที่ช่องบ้านแดงที่ช่องยูทูบภาพใสแล้วใช่ไหมครับภาพใสภาพโอเคแล้วเนาะ ใครมาดูช่วงเวลานี้นะครับสี สีรถมันจะเงาแบบเหมือนจริงมากนะครับสวยมากๆอ่า อ่าใครมาดูช่วงเวลานี้สีรถมันจะเงาเหมือนจริงมากๆนะครับ สวยมากๆ อ่านะครับเนี่ยคนขับมือโปรครับคนขับมือโปรจะถ่ายคลิปเหรออ่า อ่า เป็นไงครับยางใหม่สี่เส้นนะครับสองแสนแปดนะตัวนี้นะครับสองแสนแปดหมื่นถ้วนนะครับส่งฟรีสามร้อยกมครับ เช็คให้ใหม่ทั้งหมดแล้วนะครับพวกน้ำมันเครื่องของเหลวนะครับจุดรั่วซึมเก็บให้เรียบร้อยนะครับปึ๊บโอ้โห เบรกคือเป็นตะตีลังกาเถอะลูกนะครับอ่าเบรกคือเป็นตะตีลังกาแถวบัดที่นี่นะครับนี่ สองแสนแปดครับสองแสนแปดนะครับเล่มทะเบียนชุดโอนพร้อมนะครับคันนี้ สภาพถือว่าสวยเลยนะครับสวยเลยนะครับชัดเจนนะครับชัดเจนนะตัวนี้นะครับ สองแสนแปดเล่มทะเบียนชุดโอนพร้อมนะครับสองแสนแปดเล่มทะเบียนชุดโอนพร้อมนะครับ สี่สิบผมมีตัว ดี ที ไปตัดไปเก็บระบบห้องคัดอยู่ตัวหนึ่งนะครับเป็นตัว ดี ที ที่สามห้าห้านะครับวันนี้เอาเอาไปด้านหลังไปเก็บไปตัดท่อนนะครับแผ่นคัดอยู่นะครับตัวนี้ก็จะเป็น สี่สิบ เอส พี นะครับใครที่อยากได้รถ สี่สิบ เอส พี สภาพสวยๆมาตัวนี้ นะครับใครสนใจทักบ้านเขียวมาได้นะครับใครสนใจทักบ้านเขียวหรืออ่าติดต่อตามเบอร์โทรที่ผมปักหมุดไว้ให้ได้นะครับตัวนี้ก็จะเป็น สี่ศูนย์หนึ่งแปด เอส พี นะครับเป็นเครื่องยนต์ขนาดสามสูบนะครับสองเพลา โฟร์วิว ขับเคลื่อนสี่ล้อตัวนี้ก็สภาพสวยนะครับเดี๋ยวผมรีวิวให้ดูอีกสัก สองสำคัญนะครับสองสำคัญแล้วผมก็จะพูดต่อนะครับก็จะให้น้องนาทีเขาพักนะครับให้น้องนาทีเขาพักเพราะว่าสัญญาเขาว่าเอาแค่สิบนาทีป๊าป๊าขอลองสัญญาณแค่เท่านั้นนะครับอ่าเดี๋ยว เดี๋ยวอ่าเดี๋ยวเออเดี๋ยวให้พี่อันมามาเว้าให้นะครับอ่าทำอย่างไรครับอ่าวิจิตรทำอย่างไรครับทำทำอะไรยังไงครับอ่าคือขายเป็นเงินสดครับพี่เป็นเงินสดนะครับตัวที่ผ่อนได้จะอยู่ด้านหลังนะครับจะเป็นยันมานะครับตัวที่ผ่อนได้จะเป็นยันมานะครับ ห้าสิบ เมตรห้าสิบแต่งนะครับห้าสิบก็มีครับห้าศูนย์ก็มีนะครับอ่ะตัวนี้สี่ศูนย์นะครับ อย่าเพิ่งดับเครื่องนะ อย่าอ่าอ่ามามา อ่า ตัวนี้สี่แสนสองหมื่นเก้าพันนะครับได้ด้านหน้านะครับแล้วก็จะเป็นหางพวนใหม่นะครับด้านหน้าใหม่หางพวนใหม่ครับ มีรถไถเล็กไหมครับรถไถเล็กเป็น บี ยี่สิบสี่ครับรถไถเล็กเป็น บี ยี่สิบสี่ อ่า โอ้โอ้โอ้ ก็มาแห้งแต่ว่า <laughs> อ่ะนะครับตัวนี้นะครับ รถปีหกห้านะครับสองแสนเอ้ยไม่ใช่สี่แสนสองหมื่นเก้าพันนะครับสี่แสนสองหมื่นเก้าพันครับ เอฟ ซี ครับเล่มทะเบียนชุดโอนพร้อมนะครับ สวยๆเลยนะครับนี่ ไม่แท้ชั่วโมงไม่แท้ครับพันเก้าร้อยชั่วโมงเท่านั้นนะครับได้รถสวยๆไปใช้งานอ่ะพี่นาทีไปขับหน่อยลูกไปขับคันนู้นหน่อยเข้าจอดนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูตัวใหญ่บ้าง อ่ะ มานี่มานี่ อยู่นั่นแหละแกอยู่นั่นแหละ แกลงมาเดี๋ยวให้นาทีขับ ให้นาทีขับ เออ บอกช่างช่างเอาเอา บี ยี่สิบสี่ออกขึ้นขึ้นมาหน่อยที่ช่างเล็กเพิ่งเอามานะครับ อ่าคันนี้นะครับจะเป็น Solid นะครับ ที เอส เก้าสิบ นะครับนี่รถตัวใหญ่จากค่ายมาผมมีนะตัวนี้นะครับราคาแบบได้เก้าสิบแรงม้านะครับแต่ว่าราคาแบบคุ้มๆมากเลยนะครับตัวนี้จะเป็น Solid นะครับเก้าสิบแรงนะครับรถปีหกหนึ่งนะครับเล่มทะเบียนชุดโอนพร้อมนะครับสวยๆเลยท่านใดที่อยากได้รถใหญ่ๆนะครับรถรุ่นใหม่ๆใหญ่ๆนะครับตัวนี้เลย นะครับถือว่าสวยนะครับรถถือว่าพร้อมใช้งานพร้อมลุยนะครับเพิ่งได้มานะครับอ่าเจ้าของขายเพราะว่าติดไฟแนนซ์นะครับก็เลยไปปิดงวดมาให้แล้วเรียบร้อยนะครับเนี่ยท้ายเทยสวยมากรถไล่ได้แท้นะครับตัวนี้ สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ สี่แแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ ได้รถสวยๆ คุ้มๆ ไว้ใช้งานเลยนะครับ ตัวนี้จะเป็นโซลิดนะครับ อ่า โซลิดเก้าสิบแรงม้านะครับ อ่า อ่า เดี๋ยวพ่อบอก เดี๋ยวพ่อบอก อันนี้เป็นเกียร์ เป็น เป็นเกียร์นาลูก นี่ละ เป็นเกียร์นา อ่ะ เมียนปะ พุ่นพุ่นพุ่นตัวตัวตัวน้อยๆพุ่นน่ะ เห็นปะ นั่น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 น่ะ อันนั้นน่ะ เออ ลองโยงมึงดู อ่า อันนั้นจะเป็นเกียร์เดินหน้าถอยหลังอยู่ข้างตัว อ่า เอาลองเบิ้งดูแบบนี้ เอาลองเบิ้ง โอ้ โอ้ เทอร์โบ อ๋อ อ่า เอาแบบอินเดีย <laughs> ขอให้เฮียขับคันนี้ให้ดูหน่อย เอาแบบอินเดีย อย่าดับเครื่องนะลูก อย่าดับ อย่าดับ อย่ามอด อย่ามอด เดี๋ยวเดี๋ยวพ่อสิขับอยู่ พ่อสิลงไล่แล้ว อ่ะ เอ็ม ยู ห้าเจ็ดศูนย์สอง มานี่ อีกคันหนึ่ง อีกคันหนึ่ง อีกคันหนึ่งมานี่ อ่ะ มาดูอีกคันหนึ่งครับ เอ็ม ยู ห้าเจ็ดศูนย์สอง ครับ สี่เจ็ดมีครับพี่ สี่เจ็ดมี สี่แสน อ่า สี่เจ็ด อยู่ที่ สามแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน ครับ มาดู เอ็ม ยู ห้าเจ็ดศูนย์สอง ครับนี่ เดี๋ยวให้น้องสตาร์ทเครื่องให้ดูนะครับ รถปี หกสี่ นะครับ สภาพสวยสีเดิมมากนะครับ ตัวนี้นะครับ ราคาจะอยู่ที่ ห้าแสนเก้าหมื่นห้าพัน นะครับ ยังไงใครที่เพิ่งเข้ามานะครับ อยากชมไลฟ์แบบเต็มๆนะครับ เป็นช่วงหนึ่งทุ่มครึ่งโดยประมาณนะครับ พอดีผมมาทดสอบนะครับ ทดสอบสัญญาณโทรศัพท์อยู่นะครับ สตาร์ทเฉยๆลูก สตาร์ทเฉยๆก็ ก็พอแล้วนะครับ สตาร์ทแล้วก็เร่งเครื่องเฉยๆนะครับ ตัวนี้นะครับอยู่ที่ห้าแสนเอ้ย ห้าแสนเก้าหมื่นห้าพันบาทนะครับ ห้าแสนเก้าหมื่นห้าพัน อ่ะ สตาร์ทลูกไป อ่า อืม อ่า สวยๆครับ สีเดิมสภาพเดิม mark เดิมทุกจุดนะครับ ทุกอย่างไม่เคยแกะไม่เคยตัดท่อนนะครับ ตัวนี้เปลี่ยนแค่ยางหน้าให้นะครับ พันแปดร้อย ชั่วโมงเด้อนะครับ คันนี้ ห้าแสนเก้าหมื่นห้าพัน ครับ เอ็ม ห้าพัน คันละสาม คันละสามแสนนะครับ เอ็ม ยู สี่เก้าศูนย์สอง คันละ สี่แสนหกหมื่นห้าพัน นะครับ อ่ะ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด เอส พี คันละ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน ครับ แล้วก็ แอล ห้าศูนย์ ดี ที นะครับ คันนี้จะอยู่ที่ สี่แสนสี่หมื่นห้าพัน นะครับ สี่สิบเจ็ดแรงนะครับ ตัวนี้ สามแสนแปดหมื่นห้าพัน ครับ สามแสนแปดหมื่นห้าพัน นะครับ ส่วนคันที่อยู่ด้านหลังนะครับ ส่วนคันที่อยู่ด้านหลัง พอแล้วลูก พอแล้ว ไม่เป็นไรนะครับ ส่วนคันที่อยู่ด้านหลังตัวนี้จะอยู่ที่ สามแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน นะครับ คันนี้ สามแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน เด้อนะครับ อ่ะ ประมาณนี้นะครับ ใครที่อยากชมไลฟ์ช่วง เต็มๆนะครับหนึ่งชั่วโมงเต็มโดยประมาณนะครับมาชมกันใหม่ในเวลาหนึ่งทุ่มครึ่งนะครับเรามาเจอกันสนใจรถรุ่นไหนอยากดูรถรุ่นไหนพิมพ์คอมเมนต์ทักทายสอบถามมาได้เลยนะครับที่ณัฐแทรกเตอร์นะครับอำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรพี่ครูยุทธครับอ่าพี่ทักหลังไมค์ผมมาได้เลยนะครับ ไอ ดี บ้านเขียวอยู่ตรงนี้นะครับพี่ทักผมมาหลังไมค์ได้เลยครับเดี๋ยวผมส่งคลิปส่งรีวิวการทำงานเพิ่มเติมให้นะพี่นะนะครับใครสนใจนะครับ ไอ ดี ไลน์นะครับ เอ็ม เอ เอ็กซ์ นะครับศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด หก หนึ่ง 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 เก้า หนึ่งนะครับอีกหนึ่งเบอร์โทรที่ ศูนย์ หก สาม สาม หนึ่ง สาม ศูนย์ สี่ สี่ เจ็ด นะครับ เอ็ม ห้าพัน สามแสนสามหมื่น ยังอยู่เหรอครับยังอยู่ครับ เอ็ม ห้าพัน สามแสนสาม ยังอยู่ครับยังอยู่ทั้งสองคันเลยพี่นะครับอ่ายังอยู่ทั้งสองคันเลยนะครับสนใจติดต่อสอบถามมาได้นะครับร้านณัฐแทรกเตอร์อำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีนะครับขอบคุณครับ